เมื่อเราลบเสร็จแล้วอย่าไปใช้มือนะครับปัดให้ใช้แปรงเนี่ยปัดแบบนี้ไปก่อน
และคือ
นี่จะเป็นแมว
อืม
สายพันธุ์ไทยเนาะสายพันธุ์วิเชียรมาศ เดี๋ยวดูวิธีการลง
ไก่วิเชียรมา
ปากยื่นปากยาว
แล้วพอแมวพันธุ์ไก่วิเชียร
วินัยไอเดีย
ก็จะมีพู่กันอยู่
มาริน
หลายประเภทด้วยกันที่จะใช้นะครับส่วนพู่กันอันนี้ก็จะเป็นสำหรับลงพื้นที่โดยรวม นะ อันนี้เดี๋ยวครูจะลงจาก background มาก่อนนะ
เป็นแบบตี้
ลงจาก background ก่อน
แบ็ค ห้องนอนปะ
วิธีการที่ครูกำลังทำอยู่เนี่ยอันนี้คือใช้วิธีการลงแบบเปียกบนเปียกนะครับเอาน้ำเปล่าเนี่ยลงไปก่อนลงให้กระดาษเนี่ยมันชุ่มไปก่อน แล้วเดี๋ยวดูปฏิกิริยาที่ สีมันจะทำกับ กระดาษเนาะ เทคนิคแบบเปียกบนเปียกเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้สำหรับการลงแบบ โดยรวม นะครับใช้การลงแบบโดยรวม
คุณไม่ได้อาบน้ำแล้ว
จะเป็นสีม่วง ฟ้าหรืออะไรไปก่อนก็ได้ ครับ อีกอย่าง background เนี่ยมันสามารถลงคุมมาในส่วนของ บริเวณตัวของ สัตว์ที่เราเขียนเนี่ยได้ อย่างตรงนี้มัน ชมพูใช่ไหม background เนี่ยเป็นส่วนที่มันเหมือนจะไม่มีบทบาทนะครับแต่ว่าถ้าเราลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เนื้อหาของภาพเรามันดูแบบ มีความน่าสนใจขึ้นมาได้ นะ ตรงนี้จะเป็นสีที่มันสะท้อนจากผ้าเนี่ย จากผ้าสีชมพูเนี่ยสะท้อนเข้ามาบริเวณตัวเขา
มันน่าจะเยอะขนาดนั้น
จมูก การเขียนแบบเปียกบนเปียกเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงก็คือ เราจะต้องคอยเช็คดูความเปียกชุ่มของกระดาษอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาด พู่กันหน่อย มาเป็นพู่กันแบนดู เราก็ต้องดูว่าสีของ ต้นแบบของเราอ่ะมันเป็นสีอะไรบ้างอย่างเช่น อย่างแมวพันธุ์นี้มันก็จะมีสีน้ำตาลเนาะ เอาสีน้ำตาลผสมกับน้ำเงิน ในอัตราส่วน 50:50 มันจะออกแบบ เทาๆหน่อย ไล่จากด้านหลังมา ส่วนปลายจมูกเนี่ยมันจะเข้ม
มาไม่มา
ปลายจมูกเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลที่ชื่อว่าซีเปีย นะครับแบบนี้ ตรงไหนที่เริ่มแห้งแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำเนี่ยลงไปอีกซ้ำไปอีก ลูบไป ช่วงใบหูด้านใน มันจะเป็นสีชมพู การลงแบบ เทคนิคแบบนี้ ถ้าเราต้องการให้สีมันยังคงความสดอยู่เนี่ยต้องใช้เทคนิคแบบแห้งบนเปียกหมายถึงว่า สี ที่ใช้เนี่ยจะต้องมีความเข้มข้น หรือมีความเป็นเนื้อสีมากกว่า ตรงหูนะ เราจะลงจากขอบไปก่อน วิเชียรมาศ วิเชียรมาศนี่มันเป็นแมวที่แบบสายพันธุ์ที่แบบ ต้นตำรับของไทยเราเลยเนาะ ตอนนี้ครูกำลังใช้วิธีการระบายเคลือบ ระบายเคลือบก็คือการทำให้สี บริเวณพื้นที่ ที่เราต้องการเนี่ยมันเข้มขึ้น สีน้ำก็คือข้อควรระวังอย่างหนึ่งเวลาที่เราลงไปเนี่ย สีมันจะ drop ลงจากเดิมประมาณ 20-30% นะครับ นั่นคือเราใช้ปริมาณสีเนี่ยอาจจะต้องใช้ให้มันแบบ เยอะขึ้นหน่อย นี่คือ จมูก ก็จะมีตรงส่วนของ เงาตรงช่วงปากหน่อย แม้กระทั่งแปรงนี้ก็ยังสามารถใช้ลงสีได้เหมือนกัน ทีนี้มันมาดูตรงช่วงดวงตาเนี่ย ดวงตาเนี่ยมันเป็นตาแบบ สีฟ้าใช่ไหม ครูก็จะใช้ฟ้า ลาเวนเดอร์ตัวนี้ กับสีฟ้า turquoise
ไม่ใช่ม่วงเหรอ
มันเป็น เป็นม่วงลาเวนเดอร์ ม่วงลาเวนเดอร์ กับฟ้า turquoise
ผมที่เป็นอาจารย์ก็ได้ ลงงาน
อาจารย์ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ลงงานนี้นะ เดี๋ยวกัน เรื่องนี้
อ่ะ
เด็ก ตอนแรกเขา
นี่เดี๋ยวครูเขียนให้ดูข้างนึงก่อน
แมวหน้าดำ
แล้วก็เครียดเหมือนกัน
หน้าดำคำเครียด
มีแต่หน้าดำอย่างเดียว
เขียนคิ้ว
มีมัสคาร่า
ไม่ใช่สีม่วง มาแล้ว
อาจารย์ยิวครับ
ครับ
อาจารย์หนึ่งถามว่ามีแฟ้มเรื่องวัสดุฝึกสีน้ำไหมครับ
นี่มี
อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อยู่บนโต๊ะ
มีตาแล้ว
ลงในแบบหน้ามึน
โชกุนไอ้ที่มันมีเล่มสีฟ้าทับอยู่อะลองดูดิ มันจะมีแผ่น นั่นเนี่ยเอามาให้ครูดูก่อน
มันมีเป็น
นั่นแหละ
ไม่ได้คิด
เดี๋ยวครูขอเช็คให้ดู
มันฟัง
ใช่อันนี้เอาไปให้ครูหนึ่ง ขอบใจมากผมก็ลืม
เขาอาจจะซูมหน้าอาจจะซูมหน้าทิ้งจากบ้านเขาอะอาจจะซูม
มันไม่เหรอ
อืม
ก็ได้
เขียนผักกันเลย
หรือว่า
อันนี้ก็คือ เงา
ใครจะรู้
ในลูกตา
อาจารย์ถูก เขาเฉย
อยู่ที่จะเขียนผักเราอีกรอบนึง
ครูทำให้ดูข้างเดียวนะแล้วก็ลองไปเก็บดู อันนี้คือขั้นตอนของการลงโดยรวม เมื่อเราลงโดยรวมเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเก็บรายละเอียดเนี่ยขั้นตอนการเก็บรายละเอียดเนี่ยอันนี้ต้องใช้พู่กันเบอร์เล็กแล้ว
ไปซื้อทองมันได้กำไรกว่า
นะ เก็บ
มองรวมๆค่ะมองไม่เท่ากัน
เก็บแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่เขียนพวกสัตว์ชนิดที่เป็นขนเนี่ย
เต็มตัวเลย
ฮะสีของ สีบางๆที่เราลงเป็นพื้นไปก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นสีพื้นให้เราไปนะ แล้วก็ เราค่อยเพิ่มความเข้มเนี่ยลงไปแต่ลักษณะการจับพู่กันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าการจับเนี่ยพยายามให้มันตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วส่งให้สีมาอยู่ตรงส่วนปลาย ของพู่กัน แล้วส่งให้สีมาอยู่ตรงส่วนปลายของพู่กันแบบนี้
อืมหัวน้ำยาวเกิน
นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่ม น้ำหนักไปมันก็เหมือนลักษณะที่เรา drawing ลงไปบนกระดาษเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากน้ำหนักขาวเทาดำเนี่ยมาเป็นสี แบบนี้ ค่อยๆเก็บไปตามลักษณะโครงสร้าง ทางกายภาพของสัตว์ชนิดนั้นๆนะขนทิศทางอะไรต่างๆที่มันไปทางไหน โครงสร้าง ตรงเส้นตรงไหนที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยเราก็ค่อย ใช้สีที่สว่างมาสกิดเข้าไป แบบนี้ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูแยกย้าย ทำงานต่อ นะ
ช่วยด้วย